เช็ดมือ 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 เช็ดเนี่ย เช็ดใต้เท้าก่อน ยืน เช็ดมือ เช็ดไม่ได้หรือไงเรา เออ บ่อะไร น่ะ นี่นะ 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 ทำไม หืม มันเดี๋ยวมดกัดมือนะ มันสกปรกน่ะ โอ้ยโอเคงอนงอน โอเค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  แล้วมันจะโดนร่องเล็บไหมเล่า
10 บาท เพื่อการใช้งานอย่างต่อเนื่อง หรือใช้บริการใจดีให้ยืม
อ้วนแม่จะเช็ดมือ เออ เออ รู้เรื่อง ไปเลย <laughs> ไปเร็ว ไปเร็ว เอา มาแม่อะไรตรงนี้อะ เอาอะไร เอาอะไร ยกมือขึ้น ไทยชื่อ <laughs> ความเลย ความเลย เอา